สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็ วันนี้มาร้านของเพื่อนนะคะเขาขายน้ำผลไม้นะคะ ก็เลยมาถ่ายทำวิดีโอเนาะ ก็อันนี้นะคะผลไม้แยกกากนะคะ ผลไม้แยกกาก ก็มันอาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า วันนี้ท้องฟ้ามันไม่ดีนะคะนี่เจ้าของร้านนะคะ แล้วก็บรรยากาศโดยรวมนะคะ ก็ด้าน นี่ค่ะ ส่วน น้ำผลไม้เดี๋ยวพี่ทิพย์จะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ของคุณแพตตี้นะคะ เจ้าของร้านนะคะ ส่วนอันนี้ คือน้ำผลไม้ที่ จะกินนะคะ แต่ไม่รู้ว่า นะคะผลไม้รวมนะคะ เป็น น้ำผลไม้เพื่อสุขภาพนะคะ ก็ บรรยากาศโดยรอบร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ร้านนี้จะขายตั้งแต่เช้า ช่วงเช้าๆนะคะ ถึง บ่ายสองนะคะ บ่ายสองก็จะเก็บนะคะเก็บนี่ก็ เขาจะเก็บร้านแล้วค่ะ ร้านข้างๆก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ในซอยนี้ก็ สาทรซอย8นะคะที่เข้ามา
Everybody shake it, baby.
อันนี้มุมหนึ่ง ก็อันนี้เป็นบริษัทเขานะคะ บริษัทที่ อยู่ข้างๆร้านนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพวก อาหารนะคะ อาหาร ขนมมีทุกอย่างนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องปั่นนะคะเพื่อนๆ ก็ร้านเล็กๆนะคะ เป็น ช็อปหนึ่งชื่อว่าทำขายนะคะ ก็การจัดร้านยังไม่เรียบร้อยนะคะ ร้านเพิ่งเปิดใหม่